เพื่อนๆ จ้าแน่ ไก่กรอบจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ช่วยอุดหนุนหน่อยจ้า ไม้ละ 10 บาทเองจ้ะ
10 บาท
10 บาท 10 บาท ไก่กรอบ ไม้ก็มีแต่ไม้ใหญ่ๆ นะคะ เลือกเอาได้จ้ะ เลือกเลยตามใจชอบนะคะ ขายอยู่หน้าอำเภอปราสาทจ้ะ โอ้ย ขายในตลาดปราสาท ไม้ละ 10 บาทค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแต่ไม้ใหญ่ๆ เลยเพื่อนๆ เอ้ยแน่ เอาไปเราไปทอดใหม่นะคะเพื่อนๆ เราต้องไปทอดนะจ๊ะ เพราะนี่เขายังไม่ได้ทอด ถ้าทอดแล้วมันจะแฟบ พอมีคนมาซื้อเนาะ เราก็จะทอดให้ อันนี้คือเขาทำอย่างนี้ก่อนเนาะเพื่อน พอมีคนมาซื้อเราก็ทอดให้นะจ๊ะ ไม้ใหญ่ไหมเพื่อน 10 บาทเอง ไก่กรอบจ้ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าไก่กรอบนะ อันนี้ก็จะเอาไปทอดค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาแค่นี้เลยจ้ะ หกไม้ นี่เยอะแยะเลยเพื่อนๆ เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ช่วยอุดหนุนหน่อยจ้า สวัสดีจ้า